สบายดีสวัสดีพอนพี่น้องมือนี้ก็ะเพากับสองกะตาซ่าวเราไต่คือเกาเนาะทุกคนมือนี้กะตากับมาสัมผัสคือเกาพี่น้องกับสัมผัสซ่าวลาวเนาะซ่าวลาวคนหนีแมนไพทุกคนอ่ะมาแนะนําทั้งานผูจักกับเพลินโดยสบายดีสบายดีน้องควันซาสวันนั่เขตเด้อจ้าคนงามมีส่องยูทูบบ่ซ่องยูทูบน้นองควันเท้าสวรรหนึ่แมนบ่แมนโอ้ห้าเองกับอูจักกันมากร้ายอาทิตย์เติรบเนาะทุกคนแต่ว่ากับผมมีโอกาสได้สัมผัสแล้วเลยมือนี้ มืองามย่ำดีเนาะสิมาส้ำาลาดถามทั้งเหลืองว่าเพิ่นเดีมาอยู่ประเทศไทยเป็นจังไดก็คือกาแหละคำถามกับสีเดิมๆเนาะคือกันกับทุกๆคลิปแต่ว่าเอาจะเปลี่ยนคนเนาะทุกคนเพราะว่าอยาคูว่าเพื่อนเจอประสบการณ์แบบไ้เนี่ยประสบการณ์ที่เพิ่อนเจอเคือการเบิดตสุขคนบอรหรือว่าแตกต่างกันไปเนาะทุกคนเริ่มถามได้เลยบ่ถามถามนางน,นองแกตาทิทาน,นยาคูว่ามาประเทศไทยไดิจักปีเลย มาประเทศไทยป้อประมาณอ่สิบสี่ปีว้าสิบสี่ปีไมาเท้งแบบในเลย์เนาะตลอดเวลาสิบสี่ปีหรือว่าอายุสิบสี่ปีมาคันคันอายุเนาะอายุอายุตั้งแต่อายุสิบสามอืออายุสิบสามปีมาสิบี่ยอ่ายูมากนี่ใหญ่จากปีกันสิบสี่ปี ทุกคนแหงอยูเฮงแหงอยูเฮงคุณนี้มาแต่ยูชิบซ้ตอนนี้ตอนนี้อยูเท่าใดเลยตอนนี้จาอยูเท่าใดเจ้าแปดอหนูเร้าแปดปีพี่น้องโอ้ยคือยังงามอยู่ข่อยเอิญน้องก็ยังได้ได้หนิเนาะเอิญน้องก็ได้คือยังหนาหักอยู่ทุกคนนงงามเด๋ยจ้องข่อยที่ข่อยเขินเขิรเนียเคิร์นูหัวสิทามยังต่อ เห็นท no ุกคนหลุดอ ha? ีแ <t> ล <ell us> ้วเนาะเห็นทุกคนหลุดอีแล้วอ่ะอ่ะสุถท้ามต่อจุดเริ่มต้นมียังโดนวานานใจด้วยว่าจุดประกายแบบอยากให้มาประเทศไทยฮะคิดจังไงจังเดียวว่าประเทศไทยหูจักน้ำไผรไผยแน่น้ำนอนกระตายาหูว่าเป็นยังน้องกวนคือมาทำงานประเทศไทยเป็นยังก็เพราะว่าความจนเนาะทุกคน ไพ่นะนั่หายก็คือเอื่ยเนาะ<ม>แต่โมเมนว่าอื่ออยทะทะทะแท้ๆเราก็คือเอื่ยทูจกักเพิ่นในนํามไม่หายว่าเพิ่นในนําแล้วเพิ่นกับผ้ามาพร้อมเน้ะเพิ่นมากกับผ้ามากอีกมเมนเพิ่นพามาเลยกลับมาเหตุงานอยู่ไทยขังแหลกในชีวิตก็คือมาคายเสือผาคายเสือผาเมนคายเสือผาแต่ว่าอยู่ได้มื่นเดียวเป็นยังหัวมันอยู่บ่ไดก็เลยออก จะคุนบ่มปากหรือว่าเนวใดแมนบ่มปากบ่มมักเวล่านักลูกข้ายยังแบบว่าคือเว้่าบวกก่งในตอนนั้นก็คือยังหน่อยเนาะก็คือแบบเว้่าบวกลก่งแล้วก็อ้ายแน่ลูกข่าลูกข่าคือคันทาว่าเข้าไปเป็นไม่ใครไม่ขาเนาะเข้ากับชีใดแปว่าเออท่ามนีนั่นแต่ว่าเขาเหตดต่อบระดัเออแนนก็เลยแบบเป็นการที่แบบบ่มัากก็เลยออก็อ่อย เฮ็ดบ่ไร้ก็เลยออกกเลยอแมนออกแล้วไปอยู่กับอาอาคนหูจักแต่ว่าคนหูจักนั่นก็คือเป็นเป็นหยาิทางห่างแมนเป็นญยาิทางห่างของน้องขวัญแล้วหน้าตอนนี้เดเจะเฮ็ดงานยังปัจจุบันนีปัจจุบันเฮ็ดงานบ้านอยู่มาจากปีหรอหมองานบ้านมันจากปีก็ เปลี่ยนมาหลายงานอ๋อเปลี่ยนไปน้ายแมนปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ปัจจุบันนี้คือประมาณปีปลายอ่าก็คือว่าโดนเติมแมนที่ผ่านมาก,ก็คือเหตุงานบ้านตลอดงานนี้ตอบโจทย์บอคิดว่างานนี้ถือว่าเป็นงานที่ในหนองควันมากที่สุดมันเป็นาางานจเย็นเพราะว่าน้องควันบ่มักข้อมูลไหวบ่มักข้อมูลไหวเลยค่ะบ่มักอยู่น้าคนคือแบบว่าเหตุงานคนเดียวกักาเมื่อยกัยาก็อดเอาคือเราเหตุคนเดียว ข้าวามักสะอาดหรือว่าข้าหมักสกพรกข้าวกรเห็ดเอ้าประมาณนี้แล้วเจ้าอ่ะสิเขอทำสิซาขันสันจาบอกว่าจะเปลี่ยนงานมาไล่ปัญหายังเจยวเจอในระวางทางในการเห็ดงานตลอดไล่งานไล่สายอมายไงเอาใหก็ได้ว่าว้ยสาถดเจ้าเจอปัญหายังแหนเกี่ยวกับการงานของเจ้าแต่ละงานที่ผ่านมาอ๋อถ้ามาเจอปัญหายังไหนมันกะค่อนข้างที่จ่ว่าก็ไล่อยู่ปัญหาก็คือ คยให้งานแบบโรงแรมเนาะโรงแรมเป็นงานบาาน่แต่ว่าคือเข้ากระเห็ดอย่างหนึ่งเข้ากระเห็ดอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าคือปัญหากับปัญหาเขาค่ะมันเป็นไผ่มูความงานเนอะจังหวะแม่นมูความงานจะซื้อดอกแต่ว่าคือบริมีปัญหาแบบทะเลาะบาะวะกันดอกกับบริมีแต่ว่ามีปัญหาคือแบบเข้าเห็ดงานนี่นะการเปรียบแม่นบอกเขาสรลปไหาหลวบลัดหลวบลัดวะหลวบลัดอ่า ไปค่อยๆว่าวไว้าวว้าวน่าได้ก็ได้กะมันก็มีปัญหาแต่ละอย่างแต่ละหมองมันกะบางทีบ้านเขาใหญ่เนาะเขาทาเฮงอ่ะบ้านกะบ้านเขาใหญ่ร้ายเ้าก็เหตุบวไว้มึอไงเนี่ยอยู่คนเดียวอยู่สองคนมันกะก็ได้อยู่แต่ว่านักใจห้างบัวมากไหมบวมากตรงใดบวมากตรงที่ว่าคนผมงานผมงันกันอย่ลงไ ก็คือสรุป,ปงา่ายๆคนโุนง,งามน้งกันอาชีวแบบว่าเข้าเข้าอาชีพบดถ,ถึงชะตากับเขาเข้าอาชีพบดถึงชะตากับเขาแบบมันก็นเลยแบบเท็นให้เขาแบบบ่สบายใจอยู่ตรงนั้นเข้ากัตัง้งใจออกมาความคิดบอกคือกันวัสนสสังาน<อ>แต่และงานนะงานบ้านคือกันแต่ว่าคนอยู่น้ำกันบอกคือกันค<อ>วามคิดต่างอะไรอีกอย่างก็คือเข้าใจเข้าใจแม่นแมนอ่ะแล้ววันนี้สีทามต่อประเทศไทยเป็นุ่ดเ่นแต่ยานบอกอุ้ย ถัท้าวาประเทศไทยเป็นตยานบอ่อบ่มีคำว่าเป็นตยานทุกคนคือนนองควันเหตุงานบ้านอยู่โรงแรมเนาะในระยะ,ะประมาณหกเจ็ดปีเาอยู่โรงแรมนะมปั่นรถถีบไปเหตุงานสวงประมาณสีถุกหาถุมปั่นไปตายานบอ่บอบ่อยาญเพราะว่ายังแต่ตั้งแต่บ้านตั้งแต่ของของนนองควันอยูอ่หเ่ มันก็จะมีไฟติดไปตามท่าทีบอย่านกันเนาะเนาะมันมีไฟมันทางแจ้งทางบ่มือมันสะดวกสบายมันบ่มือคืออยู่บ้านเฮ้ามันบ่มือก็อยู่บ้านเฮ้าคาทายอยู่บ้านเฮ้าอ่ะซองถุงชามถุงมันก็คือมันก็บบนทีไฟเลยเนาะคอยกันนึกว่ามีคนยางตลอดเวลาบ่สีหาถุงไพ่สีมาย่างเจ้าอย่านว่าคือจริงๆสีหาถุงยังมีคนเต็มอยู่ มันเป็นแบบว่าหอมแม่นซอยสีหาถุงเขากะย่างยูแต่ว่าย่างแบบคนช่องคนห่าแม่ย่างห่างก็มี่ดูแต่ว่าโบรายแล้วควมหัวซึก่าอยู่ประเทศควมหัวซึกอยู่ประเทศไทยคือมีความสุกแห้งและกะหักประเทศไทยโอ้ประเทศไทยเห็ดไทยชีวิตน้องวันดีขึ้นลายแล้วก็อ่ะต่อและกันยังอย่าขู่ได้วันนี้จะละกแลวกัน จะขู่เลยว่าต้องเค้นยังไงมอแบบว่าแบบมันตัดบทแล้วก็เลยแบบขอโทษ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 แล้วแปลว่าอะไรทำไมข้อจังเล็กอะเล็กอะแบบว่าแบบว่าคืออะไรกบแบบว่าคือมันเห็นไห้หนองควัน ชีวิตห้องควนเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนไปทางใด<อ>เปลี่ยนไปทางที่ดมมีมีเงินส่งให้พ่อแม่มีเงินสร้างสิ่งที่อยากได้มีเงินเห็ดให้เฮาเห็ดเห็ดความฝันให้เฮาเห็ดความฝานันเฮาสำเร็จเป็นจริงจำเป็นบอไรกันหน่อยแม่บอไรกันหน่อยโอ้เธอว่าเก <c oughs> ่งเปล่เก <c oughs> ่งเก่งเติบสถานะตอนนี้ไปเจอได้จากโขแห่งไงไม่อยากว่าอ่ะสถานะรับอีกแล้ว สถานะมวยยักเ์เาพ่อผูได้กับมีแต่สถานะลับพี่น้องเลยเป็นังได้หึงเป็นคนในความหลับหรือว่ามีคนในความหลับโบมีดอกแต่ว่าบวยยักเ์เาอ๋ออยากให้พี่น้องมันไปเบิงน้่เบิงเอาหรือว่าจังไดไเวเราเบามากนะมันเสาต์นเสาเอ้ากระสันกับบต้องเบาหรือว่าสิบเอาเขาฟังเองส่วนโตก็ได้แต่เ่า่อยสร้างในเดอรลังไม่มีแบบความอยากรู้เกิดขึ้น สถานาก็คือสถานารา,าอ่าแล้วสุดท้ายการที่เฮ่าได้มาทำงานอยู่ก็เถศไทยคนไทยเพิ่นหายมองทํ้มาอาศัยกับเฮา่เฮาก็าู่าเยอ่แล้วเนาะว่าพันดีนแล้วันในชิ่งที่เฮาอยากตอบแพทนนี่ตอบแพทนก็คือความดีสืาา่อสั์หกัหกหกักหักไปหักจะหน่ายที่เพิ่นเอาเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนโอหกัอหกถูห<า>กหักถูกคนที่อยู่ในบาทเพิ่นเรื่องว่าแบบว่าซื่อสั์เนาะสื่อสัต์ เอ่างก็คือต่างใจขยันทำงานซื้อุจริตโบสามคมเดือดหอนัยเพิ่นและกระโบนี้กระพุ่นประเทศไทยคือน้องแกต้าว่าโอ้สุดยอดสุดยอดมึนี่ถือว่าการสัมผัสลุล่วงสมเฮาเพื่อสุพานมาได้นเอินกองไงสัมผัสกันไปเคลือนกันไปอ่ะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้สนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยคันว่ายังมีหลายยังมีหลายถามว่าถามเบิร์ดสุเหื่งมันก็สิบ่มีแนวโซ่บุมีแนวมากว่ากันดีพี่น้องเอ้ยมันสิบบุ๊มได้ติดตามต่อไปติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องถ้า FC คนใดถ้า FC น้องแก้วใต้ยากษู้เรื่องราวของน้องควันหรือเปล่าเลี้ยงราวของใครก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เด้อจ้าคอมเมนต์ได้เด้อฝากช่องเด้อฝากช่องเนาะน้องควันฝากช่องอ่าควันสาวสวรรค์นักเขตเด้อจ้าสองอีหยังสอง สออ่องยูทูบเออจะต้องบอกให้มันเบิดตัว <c oughs> ส่องส่องส่องซือง้อ <c oughs> ว้าวเลิศเฮ้ยนวดเลิศเออส่อ,สองยูทูบน้องควันฝากเขาไปติดตามส่องยูทูบน้องควันของอ่าซื้อซื้ออง เออหลาสุดก็ชีลืมซื้อส่องเจ้าของทุกคนอ้าวหวานนี่เจ้าตานี่เห็นให้น้องเห็นให้น้องควันเบิร์นฝากเขาไปติดตามส่องของน้องควันซาสวรรณาเขนในเด้อจ้าฝากเขาไปกดไลดคไลก์กดแกรกดไลค์สับสไคร้โอ้ยส่องนี่ต้งองว้ังต้องทุคนมามันเป็นส่องที่แบบ ไลสไตล์สาวๆเนาะแบบนี้แหละธรรมดาบ่ต้องกดดันนะคือคุยกันลินลินว่าแน่หัวแน่ลงแน่ลืมนําทุกคนกราบขอโทษขออภัยดีเด้อทุกทุกขั้มขั้มดทีว่าพลาดเนอะว่าเาบ่ต้องโบนัวหัวบ่มวนเนาะทุกคนแบบได้หัวบ่มือนก็ทีเท่าอีกวัวอะไรก็วัวนีโอเคนอนทุกคนกันผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยใน Beast สองค้องน้องเกวตาด้วยจ้าเกวตากระ้องกาบข้อถทดข้อภัยพี่้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสกุลละกันสำหรับคลิปนี้ก็คือเก้าก็ไหลก็แช่เบิ้งคลิมหายโดยทีบะขังโฆษณาเป็นการสพอร์ตเกวตาเด้อสำหรับมือนีสบายดีสวัสดีค่ะ